เพราะว่าที่กดใส่สักพักนี้ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่า เล่นเร็วอะไรมากมายอ้าวตัดหลังตอนนี้สวยครับของทาบินัสจี้เข้ามาเลือกเปิดไปเสาไกลแล้วขึ้นบอลโอไปเลยครับ สามสอง ครับแซงจนได้ครับจากสุภชัยใจเด็ดครับ
ถือว่าแก้ตัวได้เลยนะครับสุภชัยใจเด็ดนะครับหลังจากที่เขาทำเสียจุดโทษนะครับ แล้วนี่มาทำประตูได้ด้วยครับจริงๆจะสองประตูที่ดูดูดูช่องนี้โอ้โหเหลือๆเลยครับกิสปิมให้มายกปาเนี่ยมีตัวเลือกเสาหนึ่งเสาสองแต่ไปตัวว่างตรงนั้นครับ โอ้โหยกอย่างเนียนเลยนะครับคาบินัส นี่มองก่อนเลยครับแล้วยกไป พื้นที่ตรงนั้นเนี่ย โอ้สุภชัยยืนคนเดียวเทคคนเดียวแบบนี้เนี่ย รอดยากครับแบงคอก แซงจนได้ครับโอ้โห ตามหลังสองลูก ยิงประตูยิงคืนสามลูกรวดเลยครับ บุรีรัมย์
ตาม ศูนย์ต่อสองนะครับกลับมาแซงนำแล้ว สามสอง แล้วเกมก็ยังไหลไปได้อย่างต่อเนื่องเลยครับธีราทร ขึ้นมาทางเขาสิทธิ์ เขาสิทธิ์โหไม่มีตัวตามแล้วล่ะครับบอล